คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี นักเขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาจะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศ ที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครในเรื่องไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตอนที่ สิบสี่ เช่นวันนี้ทำไมน่ารัก
ครับ จอห์นสัญญาครับ
เอ้า เฮ้ย ไอ้จอน เชนตกใจจะขยับเท้าหนี แต่ก็ไม่ทัน จอนสุดหัวขวาหมับเข้าที่เท้าข้างขวาของเชน แล้วกอดขาของเชนเอาไว้แน่น ก่อนจะค่อยๆ แนบแก้มใสที่ฟกช้ำ แนบลงที่หลังเท้าของเชน แล้วนอนแน่นิ่งอยู่แบบนั้น
คนดีของจอห์น จอห์นขอโทษนะครับ ขอโทษ
จอนร้องไห้ขอโทษเชนซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่แทบเท้าเชน ทั้งชีวิตของจอนไม่เคยเสียน้ำตาให้กับอะไรง่ายๆ แต่วันนี้จอนกลับร้องไห้ออกมาอย่างหนัก ไม่รู้ว่ารอบนี้เป็นรอบที่เท่าไหร่แล้ว กูไม่เป็นไรแล้ว ไม่ได้โกรธอะไรมึงแล้วด้วย แค่มึงสัญญากับกู ว่าจะใจดีกับกูบ้าง กูก็ไม่ต้องการอะไรแล้ว มึงอะหยุดร้อง แล้วลุกขึ้นมาคุยกันดีๆเลยสัตว์ร้องไห้ขี้มูกโป่งเป็นเด็กๆไปได้ เชนแกล้งแซว เพราะไม่อยากให้จอนเสียใจอีกแล้ว ใบหน้าหล่อของเชนหลุดยิ้มออกมา ที่เห็นภาพตรงหน้า ใครจะไปคิดว่าคนที่คอยทำร้ายตบตีทั้งร่างกายและจิตใจ แถมยังโหด สวนทางกับหน้าตารูปร่างแบบสุดๆ วันหนึ่งจะมานอนตัวสั่นขดตัวร้องไห้ฟูมฟาย กอดขาสยบแทบเท้าของเขาอยู่แบบนี้ เร็ว ลุกขึ้น หยุดร้องด้วย ใบหน้าหล่อยังคงยิ้มอยู่ จอนได้ฟังแบบนั้นก็ค่อยๆเชยสายตาเงยหน้าจากเท้าของเชนขึ้นมามองหน้า ซึ่งมันก็ได้ผล ทันทีที่จอนเห็นรอยยิ้มกว้างของเชน จอนก็ค่อยๆคลี่ยิ้มออกช้าๆ ค่อยๆปล่อยมือที่กอดขาเชนอยู่ออก แล้วยกหลังมือขึ้นมาป่าน้ำตาของตัวเองออกลวกๆ ก่อนที่จะค่อยๆลุกขึ้นช้าๆ โดยมีเชนลุกลงจากเตียงมาช่วยพยุง เชนครับ ครับ ว่าไง ตอนนี้เชนตลกหน้าของจอนมากๆเมื่อครู่เขาก็มีเขินๆที่พูดครับออกไป นี่คงเป็นครั้งแรกในชีวิตของเชนที่พูดคำว่าครับกับจอนและด้วยเหตุผลนี้แหละที่มันทำให้จอนทำหน้าตลกอยู่ในตอนนี้จอนหน้าเหวอเลือดลมสูบฉีดหัวใจอุ่นวาบบีบรัดเต้นระส่ำอย่างรุนแรงเชนเห็นแบบนั้นก็อดใจไม่ไหวจุบเบาๆเข้าที่ริมฝีปากบางของจอนหนึ่งทีนี่สินะที่เขาเรียกกันว่าจูบกันด้วยความรักจูบครั้งนี้มันสุดแสนจะพิเศษและมีความรู้สึกที่โคตรจะใจฟูแบบสุดๆต่างฝ่ายต่างส่งมอบความรู้สึกที่มีให้กันและกันผ่านรถจูบที่จูบซ้ำแล้วซ้ำเล่าจูบแค่ไหนมันก็รู้สึกว่ามันยังไม่พอมือเรียวของจอนข้างที่ไม่เจ็บเลิกเสื้อบอลที่เชนใส่อยู่ขึ้นจนเชนต้องเป็นฝ่ายถอดมันเวียงออกเอง เชี่ยจอน รอยนี่มัน มึงไปทำอะไรมา ใครหน้าไหนแม่งทำมึงแบบนี้วะสัตว์ แม่งเอ้ย ร่องรอยเป็นจุดๆบนร่างกายของจอนทำไมเชนจะไม่รู้ว่ามันคือรอยอะไรเพราะเขาเองก็เคยโดนทำมาก่อนเชนรู้ได้ทันทีเลยว่านี่คือรอยจากการที่ถูกไฟจากก้นบุหรี่จี้เชนเห็นก็ถึงกับของขึ้นโมโห ที่มีคนมาทำกับคนรักของเขาแบบนี้ เชน ใจเย็นก่อน ใจเย็นที่อะไร รอยไฟจี้ขนาดนี้มึงจะให้กูเย็นได้ไงสัตว์บอกกูมาเดี๋ยวนี้นะ ใครเป็นคนทำมึง ตรงนี้ก็มีตรงนั้นก็มี สัตว์เอ้ย เชนเลือดขึ้นหน้าทันทีที่เห็นว่ามันไม่ได้มีเพียงแค่จุดสองจุดแต่มันยังมีอีกหลายๆจุดที่เขาเพิ่งจะเห็น จอนก็มองตัวเองและพอได้เห็นรอยแผลที่พุพองหลายจุดจากการถูกไฟของก้นบุหรี่จี้ที่ตอนแรกมันยังไม่พองขนาดนี้จอนก็ถึงได้เข้าใจว่าทำไมแค่โดนเชนลูบมันถึงเจ็บและทำไมเชนถึงได้ดูโมโหหนักขนาดนี้ความเจ็บปวดนี้เขารับรู้แล้วว่าในตอนนั้นเชนต้องทนเจ็บมากแค่ไหนรอยยิ้มบางปรากฏบนใบหน้าของจอน มึงยังมีหน้ามายิ้มอีกเหรอไอ้จอน กูถามว่าใครเป็นคนทำมึง เชนตวาดถามเสียงดังเพราะเขาโคตรเป็นห่วงและรับไม่ได้ถ้าใครมันกล้ามาทำกับจอนแบบนี้ถ้าได้รู้ว่าใครเชนคงได้ตามไปเอาเลือดหัวมันออกสีหน้าโกรธจัดของเชนในตอนนี้บอกอย่างนั้นมือของเชนกำแน่นจนเส้นเลือดตามแขนปูดโปนน่ากลัว เชน ไม่มีใครทำจอนแล้วครับ อย่ามาโกหกกูนะคิดว่ากูจะเชื่อหรือไง รอยตามตัวขนาดนี้มึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ย เชน ใจเย็นก่อนครับ จอนทำเองแหละ จอนเอาบุหรี่จี้ตัวเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้สนุกกันไหมครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สิ้นสุดการรอคอย หนังสือเสียงนิยายเรื่อง Only You เพียงนายภาคสอง มาแล้วครับผม ด้วยปมในอดีตที่ไม่อาจลืมเลือนทำให้เชน ผู้ซึ่งไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ตกเป็นแพ้รับบาปกับความผิดที่ตนไม่ได้ก่อ เขาถูกกลุ่มเพื่อนสนิท เพื่อนที่ซึ่งเขารักมากที่สุด ทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจ เคราะห์ซ้ำกรรมซัดพ่อแม่ผู้ที่ซึ่งเป็นที่พึ่งเพียงหนึ่งเดียวของเขา ยังมาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนเสียชีวิตทั้งคู่ ด้วยความที่ไม่มีญาติที่ไหนอีกแล้ว และฐานะทางบ้านที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก ทำให้เขาต้องต่อสู้ดิ้นรนทำงานหาเงินส่งเสียตัวเอง และน้องสาวเรียน แรกๆดูเหมือนว่ากำลังจะไปได้ดี แต่ตั้งหลักได้ไม่นาน ก็ถูกจอนผู้ซึ่งเป็นอดีตเพื่อนรักของเขา เข้ามาตอกย้ำปมในใจที่เขาไม่ได้ทำ ศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายถูกจอนทำลายย่อยยับหมดสิ้น และนี่คือจุดเริ่มต้นของความแค้นที่กลายมาเป็นความผูกพัน และความผูกพันนั้นมันแปลเปลี่ยนมาเป็นความรัก ความรักที่ไม่อาจจะถอนตัวได้ ถลำลึกสุดเกินจะห้ามใจ เพียงสบตาก็รู้ถึงความคิดภายในใจ ไม่ว่าจะมองไปทางไหน ในหัวใจมันก็มีเพียงแค่นาย จอห์นแอนเชน นี่เป็นเพียงเรื่องย่อบางส่วนเท่านั้น ความสนุกยังรอพี่ๆท่านผู้ฟังทุกท่านอยู่ แอดขอ spoil เลยว่าภาคสองนี้ พระเอกของเราอย่างหมอจอนนั้น คลั่งรักเชน แฟนนักบอลสุดหล่อล่ำแบบสุดๆ จัดหนักจัดเต็มทุกวัน แบบไม่พักไม่ผ่อน เอ็น ซี จุกๆฟินๆ กับความยาวหนังสือเสียงมากถึง สิบสองชั่วโมงสามสิบสองนาที ฟังกันยาวๆแบบครึ่งค่อนวันกันไปเลยครับ โหลดได้ที่ MEB ทีเดียวเท่านั้น แอดขอบอกเลยว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง เพราะตอนนี้หนังสือเสียงเรื่อง Only You เพียงนายภาคสอง ยอดโหลดมาแรงแบบเกินต้าน ทะยานขึ้นอันดับหนึ่ง หนังสือเสียงขายดีรายวัน โดยใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้น แถมเป็นหนังสือเสียงเรื่องเดียว ที่ยอดโหลดสูงที่สุดของทางเราณขณะนี้แฟนๆหนังสือเสียงห้ามพลาดนะครับ เพราะนอกจากทุกท่านจะได้ฟังหนังสือเสียงแบบฟินๆแล้ว เร็วๆนี้รอติดตามชมจอห์นและเชนทางจอทีวีได้เลยครับผม แอดรับประกันเลยว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอน ขอ spoil ไว้เพียงเท่านี้ ใครที่ยังไม่โหลด รีบไปโหลดมาฟังกันได้ตอนนี้เลยครับ ลิงก์ดาวน์โหลดแอดจะแปะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วเจอกันกับแอดได้ใหม่ในนิยายเรื่องหน้านะครับ ขอบคุณครับ